มาพี่น้องทักทายสำบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องสมองสุบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องนะ มาพี่น้องเอ้ย ซื้อเฟอมากินพี่น้อง พอดีน้องแร็พเตอร์เพิ่นบ่สบายแล้วพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดเขากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดกินซ้ำพี่น้องเอ้ย ยามเพิ่นก็ไปเวียกตามเคยพี่น้องพอดีน้องแร็พเตอร์เพิ่นเจ็บปากพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเจ็บปาก มันก็อยู่ยากแน่ กินเฟอกับข้าว ฮองท้องพี่น้องอย่าเจ็บกระเพาะ
ชื่อไส
ค่ะฮะ
ชื่อไสเมือง
บ่ซื้อใกล้นี่
ฮะ
เพื่อนอันนี้เด้ ใกล้ๆนี่
เออบ่เขาขาย ข้าวเจ้าบ่
ทายาเพิ่นกินยาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้คือว่ากินนมได้แน่
ไป
แร็พเตอร์นะ
กินได้
กินนมได้อยู่หน่อย มันก็ค่อยไปหั่นแหละ
โอ้ย
เข้าใจเด็กน้อยเจ็บปากผู้ใหญ่เจ็บปากมาอย่างนั้น
โอ้ย มัน
ใครจะเพิ่นบอกไข่
เออ
<laughs>
กินเด็กเราได้
ติดตามอาการอยู่พี่น้อง
ดังไฟ ต้ม ไข่กูเด้อ สองหน่วยเด้อ สี่หน่วยก็ได้ ต้มกินมื้อเช้า แล้วกินมื้อเช้า สามหน่วยก็ นอนได้มา ดังไฟก็ต้มไป ยังมีข้าวให้กินเนาะ
นึ่งข้าวไม่ให้กินอีกแล้ว
นะ
เอ๊ะข้าวเต็มติ๊บ
กินแล้วยังกินไปยังข้าว
คิดว่าได้สิกินหั่นแหละ
ไม่ได้กินเลยอยากกิน อยู่ที่อยู่ก็กินกินเอา มันเลยกินที่ผมเยอะ
มันใครอยู่นะพี่น้องเนาะ
มันยาก
มันจะแพงอยู่กับ
กินเลยสิ
พ่อ
ยังอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังหลับพี่น้อง นอนได้แน่ แต่ก็ยังไห้อยู่ เอาพี่ว่าสิเอาไปคลินิกลาวเวียดพี่น้อง ไปใส่ยุกใส่ยา เพิ่นกินยาแล้วเพิ่นกินนมได้แล้วก็ยังบ่ทันเอาไป
บ่ได้แม่นของยาวไปใต้
บ่ฮู้เด้
สัตว์มันไล่ เออ เกิดมาสัตว์ที่ขึ้นเนาะ เกิดขึ้น
ฮ้อนๆหนาวๆ ฮ้อนๆหนาวๆว่ะ
ไป
อากาศก็ฮ้อนๆหนาว
เออหนาวเลย2 มื้อ3 มื้อ
ๆทำยังไงฮ้อน
เออ
ฮ้อน วานนี้ก็ยังเล่นดีๆ เพิ่นว่าให้เอามานอน เพิ่นว่าเจ็บปาก ฮ้อนพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง สะแพงก็กินข้าวเรียบร้อยแล้ว พอดีน้องแร็พเตอร์เพิ่นก็ยังนอนอยู่พี่น้องเนาะ ເພິ່ນນອນໄດ້ແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍສາວແພງກໍຊຸມຢາໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າກິນຢາແລ້ວຄັນບໍ່ລົງແລ້ວ ຄັນຍັງກິນນົມບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ສາວແພງກໍຊິພາໄປໃສ່ສະໂລມ ໄປຄລີນິກພຸ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ນີ້ເພິ່ນກໍນອນໄດ້ ກິນນົມໄດ້ແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານ້ຳລາຍກໍຍັງເຫີຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ມັນດີບາດດຽວມັນກໍບໍ່ດີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະຜູ້ໃຫຍ່ເປັນກໍຍັງ 3-4 ມື້ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເດັກນ້ອຍມັນຈະໄຫ້ ມັນຈະທໍລະມານກວ່າຜູ້ໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະເດັກນ້ອຍເຮົາບໍ່ມີຄວາມອົດທົນ ບໍ່ຮູ້ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກແບບ ມີແຕ່ເຈັບແລ້ວກໍໄຫ້. ພໍ່ເພິ່ນມີແຕ່ຢາກເອົາໄປໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍ ໄປຄລີນິກນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ສາວແພງເພິ່ນວ່າໃສ່ຢາກ່ອນ ຊື້ຢາມາໃສ່ ຕ້ວຍປາກເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ວຍປາກແລ້ວກໍໃຫ້ກິນຢານຳ ຢາຕ້ານເຊື້ອໃສ່ນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າມັນບໍ່ໄຄຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າກັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຫັນແຕ່ໃນຮິມປາກເພິ່ນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແພງກໍບໍ່ໄດ້ນອນເກືອບເບິດຄືນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນທ່ຽວແຕ່ຕື່ນ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ມັນຈະເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈະຕື່ນ. ເມື່ອກີ້ສາວແພງອອກໄປກິນເຂົ້າກໍໄຫ້ ແບບວ່າເດັກນ້ອຍໄຂ້ແລ້ວເພິ່ນຢາກຢູ່ຢາກນອນໃກ້ແມ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໜ້າແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສົງໄສຊິບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນນ້ອງແຣັບເຕີ ຖ້າຍັງເປັນ ຖ້າຍັງບໍ່ດີເນາະ ບໍ່ຢາກເອົາໄປປານໃດ. ອັນນີ້ໄຄແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງກິນນົມໄດ້ແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ຢູກໃສ່ຢາ ເຮົາກໍທາປາກ ທ່ຽວແຕ່ຕ້ວຍປາກໃຫ້ເພິ່ນ. ເວລາເພິ່ນນອນໄປແລ້ວກໍຄ່ອຍໆຕ້ວຍພີ່ນ້ອງ ທາ. ປົກກະຕິຊິເປັນຢານ້ຳໝຶກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຢານ້ຳໝຶກມັນຢາກແສບນະພີ່ນ້ອງ ຢາແບບສີມ່ວງໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງກໍເລີຍຊື້ຢາຕົວໃໝ່ມາໃຫ້ເພິ່ນ ດີເພິ່ນວ່າໂຕນີ້. ເພິ່ນຕື່ນມາຈັ່ງໃສ່ເພິ່ນກິນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາຕ້ານເຊື້ອແລ້ວກໍກິນຢາ ເພິ່ນວ່າທາກໍໄດ້ ກິນກໍໄດ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຢາທາປາກ. ກໍບໍ່ຢາກເຄີຍປານໃດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳລາຍເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໄປວຽກປານໃດນະພີ່ນ້ອງ ລູກໄຂ້ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຫາເງິນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນບໍ່ມີເງິນກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອີ່ຫຍັງກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນ ນັບແຕ່ໄປໂຮງໝໍ ຊື້ນົມລູກ ຊື້ເພີດລູກ ມັນກໍຕ້ອງເປັນເງິນເບິດນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງອາການຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງ ວ່າມື້ນີ້ຊິເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງກໍຊິໃສ່ຢາສົມຢາໃສ່ ໂດຍ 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 ບໍ່ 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 ໂດຍ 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 ມາ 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 ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສລູກ ບໍ່ລູກ ບໍ່ ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ. ມາ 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 ນອນ ນອນ ພີ່ນະ ພີ່ນະ.
เพิ่นกินนมได้ก็มีแฮงนะพี่น้องเนาะ ย้านแต่กินบ่ได้ สาวแพงก็จนใส่สะแลงเอาละมื้อคืนนี่ แบบเฮาดูดใส่สะแลงหั้นนะ แล้วก็ดูดใส่แล้วก็บีบใส่ปากเพิ่นพี่น้อง พอเพิ่นนอนได้หั้นแหละ เพิ่นกินบ่ได้เลย เฮาก็ต้องใส่สะแลงเอา สะแลงจูบแล้วก็บีบใส่ปากเพิ่น ประมาณจอกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณครึ่งเต้า แล้วเพิ่นจั่งได้นอน ฉะนั้นนอนบ่ได้เลยพี่น้อง บ่กินนมเนาะ เฮาบ่กินข้าวนี่แหละพี่น้อง หน้ายังแดง ปากก็ยังแดงอยู่พี่น้องเอ้ย ติดตามต่อไปนะพี่น้องว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดพี่น้อง คันบ่ไข้สาวแพงก็จำเป็นต้องได้เอาไปคลินิกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่คือว่าอะไร คลินิกผัดค่าใช้จ่ายมันหลายพี่น้อง ระดับ 2 ล้านขึ้นไปนอนคืนหนึ่งกะ เพราะว่าเงินเฮาก็อยากเบิดแน่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อสาวแพงไปโรงหมอเมื่อกี้นี่ก็เบิดหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ แต่แนวเป็นพี่น้อง ปีใหม่มากะ สุดท้าย สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ให้น้องแร็พเตอร์ไปนอนพักผ่อนก่อน เป็นแนวใดเฮาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่น้อง FC นะพี่น้อง ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสาวแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้าพี่น้อง